ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเว้นะคะ อยู่ที่แม่น้ำหอมมาล่องเรือชมทิวทัศน์บ้านเมืองริมฝั่งแม่น้ำ นะคะ จะเป็นแม่น้ำหอม แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะไปเที่ยวกันที่พระราชวัง เมืองเวนะคะ ที่เป็น The Royal Palace เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นพระราชวังเก่าแก่ มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็น โบราณ เก่าแก่เนี่ยอยู่เยอะ แล้วก็พื้นที่ก็กว้างมากนะคะ ก็ใช้เวลาเดินอยู่ร่วมสักประมาณ2ชั่วโมงได้นะคะ ก็เยี่ยมชม เที่ยวไป ดู สิ่งปลูกสร้างสมัยก่อนนะคะ ถ้าใครชื่นชอบเกี่ยวกับแนวทางด้าน ศิลปะหรือสิ่งปลูกสร้างสมัยก่อนนะคะ ก็มาเยี่ยมชมที่เมืองเวเนี่ยได้เลยนะคะ มีอยู่หลายสถานที่ที่น่าสนใจ เวประเทศเวียดนามนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันค่ะ